โมโม่วันนั้นน่ะกูขอโทษด้วยที่กูพูดไม่ดีอ่ะกูขอโทษจริงๆนะเว้ยขอโทษจริงๆขอร้องมาดีกันเถอะนะขอร้อง
ไม่เป็นไร แต่ยังไงเนี่ย กูก็จะย้ายออก
โอ๊ยโอ๊ย เจ็บเจ็บ เป็นไรไหมโมโม่เป็นไร
Sorry, I don't have chocolate, but if you want something sweet, I'm right here.
คุยยังเอออยากเป็นแรงของเธออาจจะเป็นได้มา